ล้ำหน้าโชว์
โปรโตคอลส่งไฟล์หากันบน Android นะครับ จากเดิมเนี่ยมีผู้ผลิตแค่ 3 รายที่ลงนามความร่วมมือกัน วันนี้มีมาเพิ่มอีก 4 รายครับ คุณผู้ชมจำได้ไหมครับว่าปีที่แล้วเนี่ยมีอยู่ 3 เจ้านะครับ นั่นก็คือ Xiaomi Oppo Vivo เขาตกลงทำข้อตกลงร่วมกันว่าเราจะเปิดโปรโตคอลกลางเพื่อให้มือถือ 3 ยี่ห้อนี้ Xiaomi Oppo Vivo เนี่ยสามารถส่งไฟล์หากันได้ มีลักษณะคล้ายๆกับ AirDrop หรือว่าหลายๆโปรโตคอลที่แต่ละยี่ห้อใช้กันเองอยู่ ส่วนใหญ่คือแต่ละยี่ห้อมันจะส่งหากันได้ด้วยยี่ห้อเดียวกันเองอ่ะยากมากที่จะส่งข้ามยี่ห้อ แต่ Xiaomi Oppo Vivo เขาเริ่มก่อน ก็ร่วมกัน 3 เจ้านะครับแล้วก็เริ่มเปิดทดลองใช้แล้วก็มีหลายมือถือหลายรุ่นนะเริ่มใช้ได้แล้ว ล่าสุดครับเขามีพันธมิตรเข้ามาเพิ่มนี่มี OnePlus ครับแล้วก็ Realme Black Shark แล้วก็ Meizu หรือว่าเมื่อยจู <laughs> สมาร์ทโฟนที่ทุกคนเรียกชื่อยี่ห้อแล้วแหม เมื่อยช่วงล่างมากๆเลย <laughs> ประกาศเข้าร่วมโปรโตคอลตัวนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้เท่ากับว่าโปรโตคอลส่งไฟล์ข้ามหากันในมือถือ Android เนี่ยตอนนี้มี 7 ยี่ห้อแล้วนะครับ ก็มี OnePlus มี Xiaomi มี Oppo มี Vivo มี Meizu มี Realme แล้วก็มี Black Shark ที่เป็น gaming ด้วยโปรโตคอลดังกล่าวนี้เนี่ยจะจับคู่อุปกรณ์ผ่านบลูทูธนะครับแล้วก็ใช้ Wi-Fi ส่งข้อมูลหากัน โดยที่มีความเร็วสูงสุด 20 เมกต่อวินาทีนะครับก็เหมือนเป็นการทำ Wi-Fi Direct ระหว่างเครื่องกับเครื่องยินยอมกันก่อนนะครับคือมันจะขึ้นชื่อแล้วก็กดยินยอม พอยินยอมเสร็จปุ๊บเขาก็จะส่งไฟล์หากัน เราเอาไว้ส่งรูปส่งวิดีโอเนี่ยนะครับก็ความเร็วไม่มาก 20 เมกต่อวินาที แต่ก็ถือว่าช่วยให้มันง่ายขึ้นดีกว่าไปหาวิธีอื่น ก็ตอนนี้ 7 ยี่ห้อแล้วนะ <laughs> นี่ ยี่ห้อที่เหลือในโลกก็อีกไม่มีไม่กี่ยี่ห้อหรอก ใครอยากจะมาร่วมรีบเข้ามาร่วม ผมว่ารวมทั้งหมดนี้แล้วยกให้ Google แล้วให้ Google ทำเป็นระบบมาตรฐานของ Android ไปเลยดีไหม
ล้ำหน้าโชว์
สนับสนุนโดย AIS NextG เร็วสุดแรงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อุปกรณ์ network จาก King IT Gadget ขั้นเทพโดยเทพ Gadget The Digital STM ศูนย์รวมอุปกรณ์กล้องแบรนด์ชั้นนำ TT Pass บริการ Power Supply สำรองใช้โดย TT Thermaltake